มีคุณผู้ชมเขียนมาว่าเขามีลูก2คน
อืม
ที่โดยสารรถไฟฟ้าไปเรียนหนังสือ
อืม
ค่ะ สมมุตินะว่าไปกับ200ลูก2คนคือ 400บาทต่อเดือนก็
อืม
อืม
คือ4 32เอาตัวเลขกลมๆนะ 12,000 บาท
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้ารถไฟฟ้า20บาทเนี่ยก็จะเป็น40ก็คือ 80
อืม
อืม
8 3 24 2,400 บาทเอา 12,000 ลบ 2,400 เหลือ
เหลือ 9,600
8,000 เหลือ 9,600 บาทนั่นแปลว่าครัวเรือนนี้จะมีเงินเหลือเก็บเดือนละ 9,600 บาท
ใช่
ปีละแสนกว่าบาท
อืม
จบเลย
ที่จะมีเงินเหลือคุณผู้ชมคิดแค่นี้จบ
<laughs> การอุดหนุน 8,000 ล้านบาทคือได้ผลแค่นั้นพอแล้วคุ้มแล้วยังไม่
คุ้มไหม
การอุดหนุน 8,000 ล้านบาทกับแค่ครอบครัวเดียว2คนได้เงินคืนกลับมา
ต้องคิดเรื่องอะไรเพิ่ม
9,600 คุณคิดดูว่าคนที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะเป็นล้านคนนะฮะ
10 ล้านคนกรุงเทพ
แล้ว 9,600 บาทถ้าเขามีคุณตาคุณยายอยู่ต่างจังหวัด
อีก
แปลว่าเงิน 9,600 เนี้ยสามารถส่งกลับบ้านต่างจังหวัดได้
ใช่
คิดง่ายๆแล้วมีคนถามว่าเอาภาษีคนต่างจังหวัดมาแบกคนกรุงเทพไม่ใช่คนต่างจังหวัดที่ทำงานอยู่กรุงเทพจะมีเงินเหลือ 3,000 4,000 5,000 ไปจนถึง 10,000 อะค่ะ
อืม
ส่งกลับบ้านทุกเดือน
อืม
จบ
คือสิ่งหนึ่งที่ตลกมากคือว่าผมไปย้อนดูนะคือทางพรรคประชาชนก็เคยโพสต์ใช่ไหมว่าเป็นนโยบายบอกว่ายินดีจะสนับสนุน 7,000 ล้านแต่ว่าเขาก็บอกมาแก้เกี้ยวบอกว่าเนี่ยฉันทำมาเท่าไหร่นะสูงสุด45บาทและฉันจะรวมทั้งระบบเลย
อืม
ฉันจะเอารถเมล์ทั้งอะไรเข้ามาคืออันนี้บอกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมทำนะเดี๋ยวกำลังจะทำต่อหลังจากนี้แต่เฟสแรกอะเราพูดเรื่องราคาและเราพูดเรื่องเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมเส้นเลือดใหญ่เนี่ยมีปัญหาคือคนไม่ใช้แพงฉันจะทำให้เหลือ20บาทและคนมาใช้เส้นเลือดใหญ่ตรงกลางเนี่ยให้ได้ครบถ้วนก่อนแล้วเส้นเลือดฝอยเนี่ยเราค่อยแก้กันอันนี้ผมคิดว่าเป็นความขอโทษนะอ่อนหัดของการทำนโยบายมากคือมองไม่เห็นปัญหาเราพูดเรื่องการแก้ปัญหาราคาเราก็ต้องแก้ในส่วนที่มันมีปัญหาเรื่องราคาถ้าเราจะพูดว่าแล้วมันเป็นเรื่องนี้ฮะพี่แขกคือเหมือนมองว่าฉันจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างและฉันจะยิงพรบไปตัวเดียวฉันจะแก้โครงข่ายขนส่งสาธารณะทั้งระบบเลยให้มันมาอยู่ระบบเดียวกันแล้วแก้เรื่องเดียวกันเลยอยู่ไปได้20บาทมันไม่ใช่ถูกปะเวลาเราพูดปัญหาของรถเมล์มันเป็นอีกเรื่องนึงรถเมล์มันยังไม่
อืม อืม
connect กับอะไรเลยมันยังไม่มีการมันไม่มีการใช้ระบบตั๋วเลย
คุณแก้ปัญหารถเมล์ขาดทุนได้หรือยังเอาง่ายๆก่อนเนี่ย
แล้วโครงข่ายสายรถเมล์พี่เก๋มันวิ่งมาตั้งแต่หลังจอมพลป.บางสายยังวิ่งอยู่เลยอ่ะมันไม่ได้ถูกคิดโดยที่ไปเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าสายหลักในฐานะเส้นเลือดใหญ่อ่ะ
ขสมก ใช่
คือท่านผู้ชมครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น feeder นะ feeder คือเป็นตัวที่ป้อนเข้าไปมันมีเส้นตรงกลางฮะสีเขียวสีอะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรงกลางไอ้รถไฟพวกนี้ก็เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยที่ feed เข้าไประบบตรงนี้ยังไม่ถูกแก้เลยยังไม่ได้จัดการระบบเส้นเลือดฝอยตรงนี้เลย
อืม อืม
แล้วจะบอกว่าฉันจะทำ20 บาทออกพรบเดียวแก้เรื่องนี้ทั้งหมดเลยไม่ได้ รถเมย์ยังไม่รู้จักการแตะบัตรเลยไม่มีอันไหนแตะบัตรเลยมันจะแตะบัตรได้ยังไงอะ
อืมอืม
ใช่ปะ
เออเนี่ยผม
งงมาก
คุณอยากผมไปฮ่องกงมานะฮ่องกงนี่คือใช้บัตร EMV คือบัตรวีซ่าคายนะมันแตะขึ้นทุกอย่างตั้งแต่รถเมล์รถไฟ แบบโห
คุณยังไม่มีสาธารณูปโภคนั้นเลยและอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนมาวิจารณ์บอกว่าอ้าวนี่ไงเอื้อนายทุนอีกแล้วคำนี้ใหม่แล้วนะเอื้อนายทุนก็เลยต้องกลับไปใช้บัตรแลบบิทและใช้บัตร
เออ
EMV เพราะ
แล้วก็บัตร
ว่าคุณเอื้อนายทุนก็เลยบอกว่าเนี่ย ทางพรรคประชาชนไม่ได้ทำเรื่องนี้เพราะว่าจะไม่เอื้อนายทุนงงมากคืออันเนี้ยมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งของปัญหาของผู้ให้บริการที่ต่างคนต่างทำพูดง่ายๆครับพูดกันตามตรง BTS ฉันจะทำบัตรแลบบิทรถใต้ดิน BEM ฉันจะใช้
บัตรสีน้ำเงินอ่ะ
บัตรไอเนี่ยบัตรเครดิตอ่ะเขาเรียก EMV อ่ะ
อืมอืม
มันก็เลยไม่ sync กันเวลาคุณขึ้นข้างบนคุณต้องใช้บัตรหนึ่งเวลาคุณจะลงไปต่อข้างล่างคุณต้องเปลี่ยนไปอีกบัตรหนึ่งอย่างเงี้ยครับบางอันก็ใช้ cross กันได้อย่างสีชมพูอย่างเงี้ยก็จะงง ผมเข้าใจว่าพรบเนี้ยก็จะมาสางปัญหาเรื่องนี้ด้วยคือทำให้มันเป็นระบบตั๋วหรือระบบการจัดการไอ้ค่าโดยสารเนี่ยมันเป็นปลายทางซะแล้วเอาไปรวมกองรวมกันมันไม่ใช่แค่ทำเรื่องตั๋วอย่างเดียวใช่ไหมพี่เก๋คือมันทำตัวพรบเนี้ยเขาพยายามจัดการและทำความเข้าใจเรื่องค่าโดยสารเรื่อง
อืม
cost อะ operation cost เบื้องต้นทั้งหมดอะ
ก็คือ เอา cost หมดเนี่ยมาแบกกันตรงกลางเลย แล้วก็มาคุยกัน คือมันมีหลายส่วนจริงๆนะ คือว่ามันมีส่วนที่จ้างเอกชนเดินรถ มีเรื่องส่วนของสัมปทาน แต่ว่าไอ้20 บาทที่มันจะเกิดขึ้น ตุลาคมนี้เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดค่าครองชีพทันทีก่อน
ใช่
อันนี้มันเป็น quick win ก่อนถามว่า คุณจะรอจนพรบเสร็จ อีกปีหนึ่งหรือว่าคุณจะลดเลย ลดเลยปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะเห็นปริมาณคนที่เข้ามาในระบบทันที สิ่งที่มันจะตามมาทันทีคืออะไร การเช่าพื้นที่ก็มากขึ้น ไอ้ป้ายบิลบอร์ดที่บางทีโฆษณามันไม่เต็มมันก็จะเต็มใช่ไหมครับ ไอ้ feeder ที่อยู่ข้างๆ ไอ้ร้านค้าข้างๆ มันก็จะมีคนใช้มากขึ้น คนขายหมูปิ้ง ที่ก่อนหน้านี้อาจจะขายได้วันละ 5 ไม้ พอคนเขาจ่ายค่ารถไฟฟ้าลดน้อยลงมาเขาก็จะซื้อเป็น 10 ไม้กลับบ้านก็ได้ไง
ใช่